อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับแฟนเกมไอรูน่าทุกท่านแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นไอรูน่านะครับ ผมจะมาเล่น Age of Arenas นะครับ วันนี้ไปลุยกันห้า ถุยพูดผิด ไปลุยกันห้าคนเสียงดังไปไปครับ เดี๋ยวปรับเสียงก่อน ไปลุยแบบห้าคนเนาะสุ่มเอา มีใครออนไหมเนี่ย ไม่วะ ตัวใหม่ก็ยังไม่มาเลยครับ เออนี่ตัวใหม่ใคร ใครเอ้ยผมยังไม่เคยเล่นตัวนี้เลยวะ ยังไม่เคยเล่นให้ดูเลยเนาะตัวเนี้ยตัวใหม่ แต่ผมจะไม่เล่นตัวใหม่นะครับขี้เกียจน่าเบื่อไงไม่รู้ เล่นตัวอะไรดีวะ เล่นแบบ คิว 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 เลยนะ จับคู่อีกแล้ววะ Baby not stop my baby not stop เล่นตัวอะไรดีวะ อืมกระรอกดีไหม เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
Picks at your service.
มันตัวเหมือน แรคคูนเออแรคคูน อะไรวะจับคู่หลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอตัดภาพไปเลยกันนะครับเสียเวลา อ่าครับมาหน้าเลือก ตัวละครละ ตัวไหนดีวะ เยอะจัง เยอะจัด เริ่มเบื่อเบื่อตัวเก่าๆแล้วเอ้ยเริ่มเบื่อเบื่อตัวใหม่ๆอะนะ ตัวไหนดีวะ
I've been waiting for this.
เอาไอ้เขียวนี่ไหม
Face the unimaginable.
หรือว่าไอ้นี่ดีวะ
I've been waiting for this.
เอ้ยอยากเล่นเวท วะ
The answer lies in my tone.
เออเล่นนี่แหละกูจะเล่นนี่ เจอกูแน่ ตัวนี้สายเวทเวทเถื่อนด้วยตัวเนี้ย ท่าไอเนี่ยแม่งแรงท่าหนึ่งอะ เพราะถ้าผมเจอตัวนี้นะโอ้โหไม่ไหววะเบื่อ เบื่อ skill ท่าหนึ่งมันจะมันจะเหมือนยิงพลังออกอะออกไปข้างหน้า โหดเหมือนกันครับผมเห็นคนอื่นเล่นนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะตัวเองจะโหดไหม เฮ้ย น่าจะไหวอยู่มั้งครับ เดานะเนี่ย ดูดูดู ฝั่งผมบูมเบาบูมเบาฝั่งผม ไทย เมียนมาป่าวะ เมียนมาป่ะ ไอไอสามสามสีเนี่ยจำไม่ได้ปะ เมียนมาหรือลาววะ ญี่ปุ่นก็มาวะ ฝั่งมันผมกลัวญี่ปุ่น กับไอตัวเนี่ยครับ ตัวอะไรวะ ธงเหี้ยอะไรวะเนี่ย บราซิลก็มาวะ บราซิลเล่นลิง ไม่เป็นไรครับ มันเชื่อใจในทีมตัวเอง เดี๋ยวเจอกัน รอสักครู่นะครับ โหลดนานเลย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
I will seed fear in their heart.
เดี๋ยวเจอท่าแรกผม เนี่ยครับ มันเหมือนเวท เวทแทงหรือว่าเวทอะไรก็ไม่รู้ของมัน ไป go go
Force of destruction.
อ่า เกมนี้รอบนี้ผมปรับกราฟิกสูงสุดแล้วนะครับ เห็นไหม ป้อม ป้อมแบบ สาม ดี ขึ้นอะ ภาพอย่างแจ๋วอะ บอกเลย แล้วมึงจะไปไหนกันเนี่ย แล้วไม่มีใครไปล่างเลยนะเนี่ย Baby don't stop เนี่ยครับ ท่าเนี่ยโคตรรำคาญเลย แล้วแบบเปิดเกาะให้ตัวเองด้วย
On it.
ปักไว้แล้วเดี๋ยวมันมา Baby don't stop baby เอาไปแดก เออ เอาไม่ได้สัตว์เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา ไอ้หนู น้อย
A true warrior needs not a sword.
ติง ติง แน่จริงก็เข้ามา นี่ นี่วะ แน่จริงก็เข้ามา ไม่แดกกูหรอก แต่มะนาวหมดเร็ววะ เดี๋ยวเอาคาถาฟ้านะ
Force of destruction.
หูหูหูสองตัวสองตัว เอาไปแดกสองตัวสองตัวไม่ไหว เกือบครับแม่งมาแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลย กูพูดถูกปะวะ เฟิร์สปัดแล้วสวยแล้วฝั่งเรา ถ้าดีทีเหลวหรือเปล่าฝั่งผม เออ มาดีสัตว์มา ได้หมดถ้าสดชื่น ได้หมดถ้าสดชื่น
On it.
ไปไหนหมดแล้วระวังเพื่อนมันขึ้นไปแล้ว ระวังระวัง Baby non stop baby don't มาว่ะโอ้โหอุ้ย เออเอาไปแดก มานาผมหมดเฉยๆเดี๋ยวมึงโดนกลับบ้านก่อน
A true warrior needs not a sword.
เดี๋ยวข้าน้อยมาใหม่ เออเอาเอามานาไปด้วย วามา
Force of destruction.
Baby don't stop อืมมันสั่นกระดิ่งหรือไงเนี่ย ติ้งตอง ติ้งตอง เราเราจะไม่สนใจใครครับ ใครที่มาตอนนี้
On it.
โอ้โหได้ป้อม ได้ป้อม เมื่อกี้ได้ป้อม ติง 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 เราต้องใจเย็นๆครับ มันมันสเต็ ปว่ะมันไม่ออก
A true warrior needs not a sword.
จากป้อม เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มันเก่งจังวะ สงสัยต้องลงไปจัดการแล้ว ภาพสวยขึ้นเยอะนะครับ บอกเลย ถ้าปรับกราฟิกสูงสุดอะ สวยแบบอลังการงานสร้าง สวย ผมสำหรับผมนะ เกมนี้สวยกว่า อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี ผมก็เล่นอยู่ แต่ไม่จริงๆจังๆอะไรมาก มันสวยไปอีกแบบอะแต่เนี่ยแบบผมชอบมากกว่านะ มึงอะไร มึงอะไร มึงเข้ามา
Force of destruction.
มึงเข้ามาไอ้สัตว์ มึงเข้ามา เดี๋ยวรอรถคูลดาว โอ้ย เราต้องใจร่มๆไว้ครับ เดี๋ยวเพิ่งออกมาดิเพื่อน รีบออกมาจังวะ อืม อืม เอื้อตายก่อนวะ มันจะตายเนี่ย สู้ๆเพื่อน เออ เด็กตัวหนึ่งหืม เอามัน เอามัน โอ้โห ไม่ล็อกล่ะ โอ้โห เออ สุดยอด ทีมผมนี่เหนือ บอกเลย เหนือโลก ไป
On it.
รีบไปกันดีกว่า ฟาร์มป่าดีกว่าวะ แต่มันไม่ใช่ตัวฟาร์มป่าตัวเนี้ย ผมก็เพิ่งเล่นนะเนี่ย บอกเลย เคยเล่นละ ไอ้ ไอ้เคยเล่นอยู่รอบนึงอะ แต่นานแล้ว มึงทำไมซ่าอย่างวะ ฮะ
A true warrior needs not a sword.
หืม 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 ทำไมซ่าอย่างไอ้ห่า ไอ้จิ๋มหมา จิ๋มหมา มึง มึง มา มา เข้าผมก็เข้าอ่ะ
Force of destruction.
อืม อย่าพึ่งใจเย็นเพื่อน เฮ้ย รับ damage แทนเพื่อน ผมรักเพื่อนครับ Baby อ้าวหายไม่มีใคร Baby นะ
On it.
กูเจอมึงแล้วไอ้ฮาไอ้หำไอ้หำ หำหำ ไอ้หำ เอาไปไหนวะ เสร็จกูวะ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  อุ้ยอุ้ยอีชิ้นนี้มา โอ้ตายเลย อืมอุตส่าห์กระโดดมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนาะ ออกอะไรดีวะเวทไว ออกเวทไวแล้วกันครับ
True warrior needs not a sword.
มาวะเออมาแล้วไปบนกันครับ อืมแน่ แน่แน่แน่ เอาไงหนูอีกอีกกินหมาไอ้กินหมาไอ้ชิ้นนี้มันทำไมเก่งจังวะเลนล่างเนี่ย
Force of destruction.
เดี๋ยวผม เอาไปแดกไม่ได้แดกกูหรอก อืม หูหู หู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 
Deadlier without my
ยังไงยังไงไอ้หนู Baby non stop but baby non stop ขอเออไปยาวๆ แล้วใครจะไปช่วยมันได้วะนะเฮ้ยเก็บว่ะเอาว่ะเพื่อนเราว่ะ ผมผมสายอารมณ์นะครับผมจะไม่สนใจใคร
A true warrior needs not a sword.
แข็งไว้เพื่อน เอาไหมล่ะไอ้หนู ไม่ล่ะไอ้สัตว์ไม่ล่ะไม่ล่ะออกมาออกมาให้ไกลกว่านี้ก่อน อุ้ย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 
Killing spree.
อุ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
Even deadlier without my sword.
ไอ้ฮา ตัวนี้มันตีดูดเลือดอะ Baby non stop เออ โอ้ยจะหนี โอ้แพ้เอือ เวทผมยังไม่แรงเฉยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อนรอก่อน กดยาหน่อย ยาหมด วันดากเราเอาอะวันดากผีดูดเลือด ดันยาวๆเลยพวกกลางกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปช่วยกลางละ
Force of destruction.
กลางโดนสองครับ เอือแห้ง โอ้ยลืมดูทาง ไหนมึงมา ไหนมึงลุมใครเมื่อกี้ มึงลุมเพื่อนใคร มึงลุมเพื่อนกูเหรอไอ้สัส นี่ นี่ นี่
On it.
นี่ Baby don't talk but baby don't ไม่ได้แดกกูหรอก Baby
A true warrior needs not a sword.
มาดิสัตว์เข้ามา เข้ามาไอ้ห่า ไอ้หัวโปก ไอ้หัวโปก เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เราใจร่มๆไว้ครับ ผมเป็นคนใจร้อนด้วย เออ มันก็ตอดกูอย่างเงี้ยมา
Force of destruction.
เดี๋ยว เดี๋ยว แอบมันก่อนครับ แอบมันก่อน เราต้องมีสเต็ปในการ ไอ้ห่า ไอ้หัวคุ้ย ไอ้หัวคุ้ย ไอ้ห่าเอ้ย
On it.
เออ ติดสตัน เพื่อน เพื่อน เออ เอามันดิเพื่อน เอามันดิเพื่อน มัน ไปไหนแล้วเพื่อน
A true warrior needs not a sword.
เออ งั้นผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันครับ ออกอะไรดีวะเนี่ย อ่ะ เกาะคูลดาวมาอย่างวะ ออกไอ้นี่แล้วกัน จะได้บวกไอ้นี่ด้วย
A true warrior needs not a sword.
อืม ออกของเล็กๆไปก่อนแล้วกันครับ แก้ ขัด
Force of destruction.
นี่ ไปเลยลูกพ่อ แม่งบีบอยเนี่ย เห็นปะเมื่อกี้ โอ้เรียนบนโดน มึงมันหลายรอบแล้วนี่สัตว์ ไอ้สัตว์ มึงออกมา แน่จริงออกมา มึงออกมาดิ มึงออกมา ครูดาวกูยังไอ้นี่เยอะอยู่เฉยๆ
On it.
กูดะ เสี่ยวมันมาข้างวะ ยืนรอ กูดะ บูไม่ได้แดกกูหรอก มึงมันเด็ก
A true warrior needs not a sword.
น้อยกูนะผู้ใหญ่
Legendary.
มึงอะเด็ก โอ้โห เรียนบนโดนวะ อุ้ย มันยังมีดูดเลือดนี่วะ เออ เดี๋ยวไปเก็บไอ้ที่ นี่กันครับ
Force of destruction.
ไปเลยพวก โอ้ตายอีกอะ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ กูเจอมึงแล้วไอ้สัตว์อีส้นตีนอีหน้าฮี โอ้โอ้ยโอ้ยกูตายกูตาย กูตาย มันฟันเถื่อนยังวะ มันฟันเถื่อนยังวะ ยอมใจนะวะ ขอย้ายที่แป๊บนึงนะครับ ฟันเถื่อนยังวะ โอ้โห ว่าผมย้ายห้องนะครับอาจจะมีเสียงเข้าไปหน่อยนะครับ
On it.
ไปทันไหมเนี่ยเพื่อน เพื่อนใจเย็นๆเออแข็งไว้ ป้อมเรา เยอะกว่ามันอยู่ครับ ได้อยู่ เอามันเอามันไอ้เช่นนี้มัน หลายรอบแล้ว แต่เราจะไม่ไปช่วยเพื่อนครับ ผมเน้นสายดันป้อมครับ อืมอืม อืมอืม
A true warrior needs not a sword.
เวทผมเริ่มเริ่มเริ่มแรงขึ้นมานิดนึงแล้ว อืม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  อืม ป้อมนี้มึงต้องแตก ไปแล้ว อีกนิดเดียวครับรอคลิปมา
Force of destruction.
นี่ เวลเก้าแล้วเกมนี้ตันเวลสิบนะครับ เอามันดิ เพื่อนเอามันดิ อืม
On it.
ไม่มี skill ช่วยเพื่อนเอ้ยโทษกูขอโทษกูขอโทษ เข้ามาดิสัตว์ เพื่อนเข้า อืม โอ้เชี่ย เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
A true warrior needs not a sword.
support support รอเขา รอเขาควาย ต้องรอเขาควายแป๊บหนึ่งนะครับเวทผมถึงจะแรง เอามันเพื่อน เออแข็งแข็ง ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร อยากเข้าไปเอามันไว้แค่เนี้ย โคตรมันไส้มันเลย อืมไอ้ห่า ใครจะแทงผมไม่แทงเออ
Force of destruction.
โคตรแทงเลย ยอมว่ะ What the hell ที่มันกากอะครับ หรือว่าผมเก่งเกินก็ไม่รู้ ง้อได้ตังค์ร้อยเดียวเองน้อยอะ เยอะสุดเกมนี้ผมว่าสามร้อยนะ ไม่ ไม่ ไม่เกินนี้หรอก สามร้อยห้าสิบ เยอะแบบเยอะจริงๆเนาะ อ่ะสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากก็ อยากเล่นเกมนี้ก็เลยมาเล่น สำหรับนี้บ๊ายบาย ชอบใจถูกเอย ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผม เนาะ สำหรับนี้บ๊ายบาย จู